สวัสดีครับ ผมอีกแล้วนะครับ ผม KIJUWASABI ซ่าซ่าเองนะครับ วันนี้ผมอยู่ในเกม GARENA BLOCKMAN GO อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Bullet Fly เป็นเกมยิงปืนนะครับ ระหว่างนี้ก็รอคนเข้าร่วมเกมก่อนนะครับ มันจะเป็นแบบว่ากระโดดร่มลงมาแล้วแข่งยิงปืนกันทีมไหนเหลือรอดทีมสุดท้ายทีมนั้นชนะนะครับ ส่วนทีมเราก็จะเป็นตัวอักษรเลขสีข้างๆนะครับ นั่นคือทีมของเราครับ จะมีอยู่ 24 คน 6 ทีมนะครับ ทีมละ 4 คนครับ ตอนนี้ก็รอคนเข้าเกมให้ครบก่อนนะครับ ผมว่าผมจะปรับแสงมันตอนกลางคืนดีกว่า มันจะได้มองง่ายๆ แล้วก็สวยๆนะครับ ฟิลเตอร์ผมก็จะเอาความคมชัดสูงนะครับ จะได้มองเห็นชัดๆ ระหว่างนี้ก็รอคนเข้าเกมไปก่อนนะครับ เกม Bullet Fly นี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ เพราะมันยิงปืนเก็บของได้อย่างสนุกมากๆเลยครับ ตอนนี้คนเข้ารีบ3คนแล้วครับ เหลืออีกคนเดียวเราก็จะได้เริ่มเกมแล้ว เกมเริ่มแล้วครับ ตอนนี้ผมว่าผมจะมาลงตรงจุด แถวเมือง ฝั่งใกล้ทะเลฝั่งใกล้เครื่องบินจะสุดแล้วครับ เพื่อนผมลงที่เมืองตรงนี้ไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลงเมืองสุดท้ายเลยนะครับ เพราะของมันจะเยอะครับ แล้วถ้าเอายิ่งเวลาผ่านไปมันจะมีวงบีบเข้ามาเรื่อยๆด้วยนะครับ ถ้าเราตายตอนแรกก่อนที่วงจะเกิดขึ้น เราสามารถเกิดใหม่ได้1ครั้งนะครับ ตอนนี้ผมจะกระโดดร่มลงไปแล้วนะครับ ผมจะลงที่บ้านหลังนี้แล้วกันนะครับ โอ้ลงมาในที่ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเนี่ย ผมรีบเก็บปืนก่อนนะครับ ตอนนี้ผมได้ปืนไรเฟิล AN94 มาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมเก็บของในกล่องไปเรื่อยๆนะครับ ระหว่างรอเจอคนนะครับ ระหว่างนี้เราต้องรีบหาชุดเกราะให้ได้ เราจะได้ป้องกันตัวเองได้นะครับ แล้วเราต้องหาปืน sniper ไว้ยิงระยะไกลด้วยนะครับ ปืนนี้ไม่ดีผมทิ้งดีกว่า โอเคผมทิ้งมันลงไปแล้ว ชั้นนี้ไม่มีกล่องเลยเหรอเนี่ย ผมหายต้องขึ้นไปชั้นนี้แล้วล่ะ ได้กระสุนปืนมานะครับ ได้ชุดเกราะทองแล้ว ทีนี้แหละผมว่าตานี้ผมน่าจะชนะนะ สักอันดับ7อันดับ8ก็ยังดี ตอนนี้ผมต้องลงก่อนนะ เดี๋ยวคนจะมานะครับ เราต้องรีบไปหาอาวุธให้เต็ม4อันก่อนนะครับ แล้ว รีบหาชุดเกราะที่ดีกว่านี้เผื่อจะมีนะครับ มีเพื่อนมาด้วยนะครับ1คน ไอเทมนี้จะเป็นน้ำหมึกไว้ปาใส่ ศัตรูทำให้ศัตรูมองไม่เห็นในชั่วขณะหนึ่งนะครับ ผมวางกับดักไว้ถ้าศัตรูมาโดนเหยียบอาจจะติดกับได้ นี่เพื่อนอย่าปาน้ำหมึกใส่กันสิ เขาน่าจะเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ น่าจะยังไม่รู้ เรื่องน้ำหมึกนะครับ ผมได้ยินเสียงฝีเท้าศัตรูนะครับตอนนี้ อยู่ใกล้มากเลยด้วย ผมใช้เข็มทิศตามหาตัวศัตรูได้ ผมยิงมาแล้ว อยู่ตรงนี้แหละ อยู่ไหนกันนะ ไม่ มันน่าจะขึ้นไปชั้นข้างบนแล้ว มันอยู่ตรงนี้แหละ ผมกินแอปเปิลฮิวเลือดก่อนนะครับตอนนี้ ผมได้ปืนระเบิดมาแล้ว ผมจะเจาะไม่ให้มันหนีเลย ศัตรูอยู่ฝั่งนู้นเลยนะครับ ไม่รู้ตัวเมื่อกี้มันหนีไปตอนไหน เย่ผมกำจัดมันได้แล้ว มันมีของดีๆเพียบเลย ผมขโมยชุดเกราะมันมาแล้วกัน เก็บกระสุนปืนด้วย ตอนนี้ผมเสียเลือดไปเยอะ ผมว่าผมกินแอปเปิลทองดีกว่า ปืนสีม่วงนี่คือปืนที่ยิงแรงดีด้วยนะครับ ที่ผมมีตอนนี้อะครับ มันจะมีอยู่หลายเกรดนะครับ ปืน เกรดสีฟ้าคือเกรดที่ความดีลงมาหน่อย แต่สีม่วงนี่ผมว่าเป็นเกรดที่ดีที่สุดแล้วนะครับ รองลงมาจากสีเหลืองนะครับ ผมวางกับดักไว้เยอะๆเลย ศัตรูจะได้มาเหยียบแล้วติดกับ ตอนนี้เหลือคนอยู่10คนแล้วนะครับ ตอนนี้ผมต้องชนะให้ได้ ทีมผมเหลืออยู่แค่2คนแล้วนะครับ ตอนนี้ ตูอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ผมใส่กระสุนปืนไว้จะได้ไม่ต้องใส่กระสุนตอนเจอศัตรูจะทำให้เสียเปรียบได้นะครับ ผมขึ้นไปดูชั้น2ก่อนนะครับเผื่อมีของอะไรดีๆ ผมได้ปืน sniper มา1อันนะครับ มันเป็นชื่อว่าปืนลำแสงไฟนะครับ ปืนเก๊านี่ก็น่าจะดีนะครับ เพราะเป็นสีเหลืองเลย สีเหลืองนี่คือจะดีกว่าสีม่วงนะครับ ผมเก็บของรอบๆนี้ก่อนดีกว่า มีปืนเก๊าอีกแล้ว ผมเดินไปตามถนนนี้น่าจะมีคนอยู่บ้างแหละ เพราะเข็มทิศผมชี้ไปทางบ้านหลังนั้น อาจจะมีคนอยู่ในบ้านก็ได้ ตอนนี้เหลือแค่8คนแล้วนะเนี่ย ไม่มีเลย สงสัยน่าจะอยู่ฝั่งตรงนู้นอีก นั่นไงผมเจอแล้ว ผมจะใช้ sniper ยิงเขาเลย ผมข้ามไปแล้ว1ตัว ตอนนี้เหลือ7คนแล้วนะครับ มีปืน sniper เหมือนกัน ว่าผมใช้ปืนเกายิงเลยดีกว่า มันเป็นปืนแบบยิงรัวแบบระยะไกลนะครับ แต่ก็จะซูมได้ไม่เท่า sniper นะครับ มันหนีไปฝั่งนู้นแล้ว ผมตามไปก่อนก็แล้วกัน ผมกินแอปเปิลก่อน ผมว่าผมจะไปหลบหลังก้อนหินนั้นนะครับ ตอนนี้เหลือเพียงแค่5คนแล้วนะครับ ผมจะต้องชนะให้ได้ ไม่ผมโดนมันยิงแรงมากปืนมัน ไม่ผมต้องสร้างกำแพงก่อนแล้ว ผมต้องหนีมาฝั่งนี้ก่อน งั้นผมตายแน่ ไม่นะวงบีบก็เข้ามาแล้ว ไม่ผมตาย ผมได้อันดับ4นะครับ แต่ก็ถือว่าได้อันดับนี้มันก็มาได้มายากแล้วนะครับ ผมว่าดีแล้วนะครับ ที่ผมได้อันดับ4ถึงตอนนี้ ผมก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมKIJUWASABIซ่าซ่าขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ